สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง นะครับ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดตลาดนัดโคกระบือนะครับอำเภอ ตลาดนัดโคกระบือนะครับ บ้านกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาพาพี่น้องเบิ้งตัวแรก <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะสิสิแก้เพิ่นบ่
แก้มาให้เจ้ามันถ่ายอ่ะ
อืมอืมเอาเอาเอา แม่สาวบ่ครับบ่
สาวครับแม่สาวครับ
อืมจัก
ฟันน้ำนมอยู่ด้วย
จักปีนี่ท่านได้ฟันน้ำนมอยู่
ครับยังฟัน
ปีกลัวนี่เนาะ
ครับปีกว่า
อืมเปิดเท่าไหร่ล่ะครับเนาะ
เปิดสองหมื่นหกพันห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยสีแดงครับเนาะ
สีแดงงามครับ
อืมงามเลยบ่มีตำนี้เนาะตำนี้บ่มีเนาะ
ประกันตำนี้
ขาถกขาถอนบ่ได้ ประกันตำนี้สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ความสูงเพิ่น ร้อยสามสิบห้าบ่
อยู่ได้เห็นหัวงามคือจะไปหา
ร้อยสามสิบห้าเนาะ อืมเอาเดี๋ยวนะครับ
นั่นล่ะ
แม่สาวร้อยสามสิบห้าความสูง ไม่มีตำหนิเนาะสีแดง อืมเดี๋ยวนะสองหมื่นหกเนาะ
ครับสองหมื่นหกพันห้าร้อย
ยังต่อรองได้เนาะ เบอร์โทรเลยครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดแปดสอง
ฮะ
เจ็ดแปดสอง
ศูนย์ ศูนย์เก้าหก เจ็ดแปดสอง เก้าแปดสี่หกเนาะสองหมื่นหกต่อรองได้แม่สาวเอาปีกลัวๆเด้อถ้าได้ฟันน้ำนมอยู่ ห้อยห้อยห้อยยังนะครับบัดนี้ ห้อยออดจาก โอ้เขาวงคือกัน อันนี้ก็เขาวงเนาะนี่เนาะ
บัวขาวผมห้อยดิด
โอ้ห้อยดิดห้อยดิดเอานี่ครับสองหมื่นหกเด้อ
ครับเบอร์สองหมื่นหกต่อรองได้
เปิดสองหมื่นต่อรองได้เอาแม่สาวแม่สาว
เอาเบอร์ห้อยดิดก็ได้ครับ
เอาเบอร์ห้อยดิดก็ได้เอา
ศูนย์แปดศูนย์
เดี๋ยวนะ
เอาเบอร์นั่นประกันคุณภาพประกันได้หมด
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์
เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์
ห้อยดิดลุงดิด
ลุงดิดบัวขาว
บัวขาว
หรือเอาเบอร์ของลุงนั่นก็ได้ลุงออดก็ได้เนาะสองเบอร์เนาะ
ครับครับ
แซ่บบ่หนังแห้งด้วยนี่
แซ่บแซ่บครับ
คือกินข้าวจนหนังแห้ง
ใจมากให้ร่ำรวยร่ำรวย
อืมเอาเอาครับเอานี่ของผู้ใดนี่ เอากระป๋องสวัสดีครับ ไล่สดบ่กระป๋อง ของยายอ้วนทั้งเบิดบ่นี่ โอ้แม่เป้าบ่ แม่เป้า อืม แม่สาวแม่สาว ต่อรองกันอยู่บ่ ในตุนต่อรองกันอยู่บ่
ตัวนี้บ่แม่นครับบ่รู้
เอาบ่แม่นบ่ เอาของผู้ใดสั่น
ของทั้งคุณครับผม
เอา
พี่ของผมนี่พี่ครับ
ใส่ใส่ นี่บ่
แม่นี่ครับแม่นั่น
โอ้คนละอันบ่โอ้แม่สาวเอาแม่สาวยังไงก่อนนี่
งามนี่ของพ่อเหลา
ของพ่อเหลาบ่
เออถ่ายเลยถ่ายเลย
ของพ่อเหลาเท่าไหร่ล่ะพ่อเหลา
สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่พันยังไงนี่นะ อืมสูงเท่าไหร่ละครับสามหมื่นสี่นี่
สูงที่ว่าร้อยห้าสิบอยู่บ่พ่อ
เอาเอาประมาณจักร้อยเอาเกือบถ่วมหัวนี่เหลาเนาะเอาร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ดีเลย
ดีครับดี
แข้งขาว่ามีแบบนี้
ครับ
สีแดงแดงนี่แหละเพิ่นประมาณจักปีครับ
สองปีนี่แหละ
อืมประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้แหละ
เอาสีดีเนาะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเบิ่งให้ดีๆก่อน
ครับ
ว่าสิเบิ่งรอบตัวเพิ่น
เบิ่งเบิ่งรอบตัวรอบงามงาม
งามงามแม่นี่เนาะ นะครับเอาเชื่องดีเนาะ สีแดงดี นี่นะครับหนาเพิ่นเด้อเอาติดแสงแดดเอา นี่นี่นะครับ โอ้ร้อยห้าสิบนี่ถือว่าสูงเนาะเนี่ยเราเนาะ ร้อยห้าสิบนี่สูงเนาะ
ครับ
ไอ้ตัวเดียวป่ะครับมื่อนี้
มีแม่แม่ลูกครับ
เดี๋ยวเด้อเอาเบิ่งใหญ่เราออกกันนะ <laughs> หามุมยากอยู่เด้องัวหลายเอา
ครับ
สามสามสามหมื่นสี่เนาะ สามหมื่นสี่นะครับแม่นี่เด้อเอาประมาณจักสองปีเนี่ยละบ่มีตำหนิเด้อค่าโทก็ถอนบ่ได้ อืมร้อยร้อยห้าสิบบ่ละตัวหัวใหญ่เหลาเด้อนิ่งดีครับเชื่องเอาเป็นตะเลี่ยงเด้อครับ สามหมื่นสี่อืมทั้งไตดีหมดนี่เอาสามหมื่นสี่เนาะ ตัวไหนอีกครับบาทนี่
มีแม่ลูกนี่เพิ่นจับอยู่นี่แม่ลูกก็สามหมื่นสี่คือกัน
ใส่
นี่
โอ้แม่ลูก
แม่ย่างดี
ลูกตัวเมียบ่
ลูกตัวเมียครับ
ห้อยห้อยดมจับอยู่นี่บ่
ครับสามหมื่นสี่คือกันกับแม่นี่ราคาเดียวกัน
เอาสามหมื่นสี่บ่ราคาเดียวลูก ลูกจักโตแล้วลูก
ลูกตัวเดียวครับ
โอ้ลูกแรกเพิ่นบ่นั่นบ่
สองในท้องแม่ติดท้องแล้ว
โอ้ลูกลูกแรกเลยเนาะ
ครับ
เป็นตัวเมียเนาะ ยืนเฮี้ยงแม่อยู่เนาะสามหมื่นสี่อันนี้ก็ที่ร้อยเท่าไรความสูงแม่เพิ่น
สี่บ่ร้อยสามสิบอยู่บ่ครับ
ประมาณนี้เนาะร้อยสามสิบบวกเอาแข้งขาบ่มีตัวนี้คือกัน นิ่งๆดีๆละเด้อ
ส่งได้
อ่านี่ครับนี่ครับ
เบิ่งส่งได้ครับ
เอาเบิ่งลูกคนก่อนเด้อ เอาเอานี่ลูกคนลูกคน งัวหนาแน่นจักหน่อยครับนี่ แม่ลูกแม่ลูก เอาแม่ลูกนะครับแล้วลูกตัวเมีย เอาลูกประมาณจักสี่หาเดือน แม่สูงร้อยสามที่บวกแข้งขามีจำนี้ สามหมื่นสี่เอา สามหมื่นสี่ห้อยดงกำลังสนใจอยู่ ห้อยเหลาผมขอเบอร์โทรจักหน่อยบ่นี่ เอาเบอร์โทรห้อยเหลา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
เก้าเจ็ดแปดเจ็ด
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
หกห้าหก
เอาเก้าเจ็ดแปดเจ็ด
ครับ
ห้าห้าหกเนาะเอาหอยเหลา อำเภอ
นามน
นามนกาฬสินธุ์เนาะเอาโทรมาเลยสวยๆเลยบาทนี่ ของแม่เป้าบ่ครับนี่ แม่เป้าหวัดดีครับแม่เป้าเท่าไหร่ละครับแม่สาวเนี่ย
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพันมีห้าร้อยติดน้ำ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นจักปีครับเนี่ย
ปีกว่าค่ะ
ปีกัวเนาะครับสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบปีกัวเนาะสองหมื่นสองพันห้าร้อย
สองหมื่นสองพัน
แข้งขาดีหมด
แค่ขา
บ่มีตำหนิเนาะเขาถอนประกันทั้งใต้ดีบือเรื่องเห็นอยู่ เอา ถูกถูกเนาะแม่เป้าเนาะ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะแม่เป้าได้ตัวเดียวบ่ครับ
มีสองตัวค่ะ
ใส่ครับตัวหนึ่งโอ้สวยๆนี่บ่ อันนี้ก็ของแม่เป้าบ่งามๆนี่
ตัวนี้ก็แม่นค่ะ
อืมเท่าไหร่แล้วครับสวยๆเนี่ย
ตัวนี้ห้องสาวหกค่ะ
สาวหก อืมสองหมื่นหก
สองหมื่นหกค่ะ
สาวหกอันเดียวกัน <laughs> สูงเท่าไหร่แล้วครับ ร้อยสี่สิบเนาะแม่นี่เนาะเอาถือว่าสูงด้วยแม่สาวประมาณจักปีแล้วแม่เป้า
ได้ผสมแล้วค่ะผสมแล้ว
อืมเกือบสองปีแล้วเนาะส้นสองนี่แหละเนาะ
จ้า
ส้นสองเดินนิ่งๆดีเนาะ
จ้า
จับไปใส่ก็ได้
จับไปใส่ก็ได้
อืมนิ่งดีแข้งขาบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิค่ะบ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิอืมทั้งใต้ก็เห็นอยู่ เอาสมบูรณ์ดี อืมโบกก้านดีหน่วยก้านดี เอาในราคาสอง สองหมื่นหกพัน เอาเบอร์โทรแม่เป้าครับ ศูนย์เก้าเจ็ด สามห้าสอง หนึ่งเก้าสี่แปดอืมเอาโทรมาเลยเด้อสองตัวมือนี่ อืม แม่เป้า
แม่เป้านามน
นามนขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า
อืม ของผู้ใดเนาะครับใหญ่ๆแม่ลูกบ่
พ่อพ่อพ่อ
ของไฟยอด
ผมนี่แหละว่ะ
โอ้ห้องยอดบ่ ตัวนี้เดียว เดียวเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยบ่แม่น้อยเนาะ อืมบ่ทันพอปีหรอกเนาะ
พ่อพ่อพ่อ
อืม ยังหน่อยเด้อประมาณจักเจ็ดแปดเดือนนี่แหละเนาะเจ็ดแปดเดือนเนาะ สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะร้อย
เช้าได้ป่ะ
ประมาณเนาะ บ่บ่ถึงกันหน่อยเด้อประมาณร้อยเศร้าเนาะงวด
ครับ
เจ็ดแปดเดือนนี่ประมาณนี้เอาทั้งใต้ก็ได้อยู่บือลึงเด้อ
ครับ
แข้งขาไว้อย่างนี้เนาะ
ประกันตรงนี้
ประกันได้นิ่งดีในราคา
เชื่องดีครับสองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยใส่อีกครับบัดนี้
เบิ้ลเอามา
ตัวเดียวนี่นะ
ครับนั่นเป็น
สองหมื่นกับห้าร้อย
ครับ
สองหมื่นกับห้าร้อยเอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
หนึ่งเจ็ดห้าครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้อยยอด
ครับผม
ห้อยยอดหน้ามนคุยกันได้
ครับ
ใจดี
ครับ
อันนี้ของไผยอดนี่
ตัวใหญ่นี่ว่ะของผมนี่ละว่ะ
เออ เอาบ่
สามหมื่น
สามหมื่นเอ็ดบ่
ครับ
โอ้สามหมื่นเอ็ดสูงสูงใหญ่ๆนี่นะครับ
ผม
เพิ่นเป็นแม่สาวบ่ยอดบ่
มันเป็นแม่ได้ลูกมาตัวนึงเลย
โอ้ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะแม่ลูกหนึ่งแล้วนี่เนาะแยกไปแล้วเนาะ
ครับผม
ใหญ่ได้นี่สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
มันร้อยเกือบร้อยห้าสิบอยู่
อ๋อตัวนี้มาเชื่องเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็บ่เป็นหยัง
เชี่ยงดีคู่ตัวครับ
อืมประมาณจักร้อย
ร้อย
เกือบ
สี่สิบเจ็ดบวกอยู่หรอกเนาะพ่อเนาะ
อืมประมาณสี่สิบเจ็ดบวกเนาะอืมประมาณเกือบร้อยห้าสิบละเพิ่นสูงเด้อ
ครับ ครับ
แข้งขาเพิ่นดี
ครับ
เบือลึงได้ทั้งไตเนาะโครงสร้างดีเลยครับยืนยกๆนี่เนาะ
ครับผม ยืนยกๆเลยครับ
อืมเอาถือว่า นี่นะครับเด้อเอา หูยาวๆนี่เนาะหูกระทบเด้อครับเด้อเอา ได้ลูกเดียวเนาะ
ครับ
เล็บก็ดี แข้งขาดีหมดได้ลูกเดียว
ขาดีทุกอย่างครับผม
อืมได้ลูกเดียวแยกไปแล้วเนาะ
ครับ
อืมสามหมื่นเอ็ด
ครับ
อืม
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง
ครับ แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าอืมสามหมื่นเอ็ดห้อยยอดคนเดิมโทรมาเลย
ครับห้อยยอดเก่านี่แหละครับ ต่อรองได้คือเก่าครับ
ต่อรองได้สามหมื่นเอ็ดเนาะแม่แยกลูกขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณครับ
มาชมบ่ครับ ทางไหนเนาะเจ้าของงัวไปทางไหนเหมือนนอนในกำนันอยู่ไสบัดนี่
มันมีได้หยัง
ไสกำนันหลายบ่
ได้อยู่พุ่น
ไสอยู่ไส
พ่อใหญ่ยุด
ไสเพิ่นอยู่อยู่ไส อยู่แถวนั้นล่ะ เจ้าของงัวหาเจ้าของงัวได้เดี๋ยวนี้เห็นแต่งัว เออมาทางพี่ล่ะมาหาเจ้าของงัวนี่ เพราะว่าบ่เห็นคนแม่ทางพุ่นเอาใส่แล้วครับของเฮา
นี่แหละที่ตัวนี่ครับ
โอ้ห้อยดี ห้อยลี่ห้อยสีอยู่นี่นั่งหมดเลย อืมเอาพี่ละ อืมเอาตัวนี้บ่ครับบ่ เอาตัวนี้อ่าแม่สาวเนาะ
สองหมื่นสามพันห้า
อืมเดี๋ยวเพิ่นไปก่อน จูงไปใส่ขึ้นหลายตัวเถอะ งัวดื้ออยู่บ่งัว บ่ดื้อแต่ว่าคนนี่บ่รับประกันเด้อ ไปไป เอาผ่านหน้ากล้องออกหมดเด้อ เอาใส่ละบัดนี้ แม่น้องเฮาหรือว่าเพิ่นจูงไปบน <laughs> ของเฮาเนาะว่ามันตัวเพิ่นจูงมาเนาะนี่เนาะ เอาสองหมื่นสามบ่ครับบ่
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
โอ้มีห้าร้อยน้ำสองหมื่นสามพันห้าร้อยแม่สาวน้อยสูงเท่าใดครับ
ร้อยสามสิบบวกเลยครับ
ร้อยสามสิบบวกเนาะร้อยสามสิบบวกอายุประมาณ
ว่าวันนั้นถึงปีครับ
บ่ทันถึงปี แปดเก้าเดือน
ครับประมาณสิบเดือนเนี่ย
ประมาณสิบเดือนนี่เนาะแข้งขาดีไว้นี่มิเด้อ สองหมื่นสามห้าร้อยเอาแม่นางน้อยเอา ของหอยลี่ของหอยลี่บ่มีตำหนิเนาะ ตัวใดอีกครับบาทนี่ เอาบ่มีตำหนิได้ครับเด้อสองหมื่นสามห้าร้อยครับ อืมมาทางพี่ก่อนบาทนี่ อืม
สาวด้วย
เดินไปเดินมาอ้าวรถนี่แสดงว่าหยังครับอ้าว <laughs> เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแม่สาวคือกันเนาะ หัวโล้นบ่ครับ
รุ่นครับ
หัวโล้นเนาะสองหมื่นห้าสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
บ่เลยสี่สิบจุดบ่ครับ
ร้อยสี่สิบเนาะเอาแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะถกถอนบ่ได้เนาะ
ครับ มีครับ
อืมแม่สาวเนาะสองปีแล้วไปนี่ ปีกว่าบ่ หรือสองแล้ว
ว่าท่านถึงสองปี
บ่ถึงสองปีได้ครับหัวโล้นเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วเอาเกือบสิส้นสองปี
ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
แข้งขาดีบ่มีตำหนิอืมเอา นะครับถือว่าไงล่ะแม่นี่เนาะในราคาสองหมื่น
ห้าพัน
ห้าพัน สองหมื่นห้าพันนะครับเด้อเอาแม่นี่เด้อ เอา สอง เพิ่นเบิ่งตัวใดอยู่ครับบัดนี้ ตัวใดครับบัดนี้ โอ้ตัวนี้บ่ กำลังเบิ่งกันอยู่กับท้ายรถเนาะ อืมเท่าใดล่ะครับนี่
เก้าพัน
หมื่นเก้า หมื่นเก้าสูงประมาณร้อย ร้อยเศร้า
ยี่ห้าบวก
ร้อยยี่สิบห้าบวกเอา บ่มีตำหนิเนาะ ไม่มีตำหนิแข้งขาดีบ่มีตำหนิเลยเอาแม่นางน้อย เอาสมบูรณ์ดีในราคาเท่าไหร่ก็ หมื่นเก้า หมื่นเก้าแม่นี่เด้อยู่ก้นนี่นี่ หมื่นเก้าคือกันบ่นี่
สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าร้อย อืมสูงเท่าไหร่ครับสองหมื่นสามพันห้าร้อย ร้อยสามสิบบวกอืมบ่มีตำหนิเนาะ ขาดีบ่มีตำหนิเอา อายุประมาณ เก้าเดือนเนาะอืมมันยังละมันยังมา นายโบยังมาดัน หูสั้นทองรองแล้วไปละพูดพูดพูดเอาเอา เดี๋ยวนะครับเด้อ เอา อืม สวยๆเลยบัดนี้ห้อยลี่เนี่ยเรามีตำหนิเนาะ
ครับครับ
อืมในราคา
สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่ หอยลี ผมลาดใส อืมเอาโทรมาเลยเด้อ อืมเอาต่อไปครับบัดนี้ เอาหอยลิ้น
ขายแล้วครับ
ขายแล้ว
มันถึงเจ๊รัก
อืม
รักว่าเลย ก็เห็นว่าเฮงรักจนว่าไหม
หอยลิ้น สวัสดีครับว่าจังได
สวัสดีครับ
สวยๆเลย อืมแม่นี่สวยๆเลยเดี๋ยวเอา แม่สาวเนาะหอยมือเนาะหัวโล้นบ่ครับ
ครับหมดธรรมชาติครับ
อืมโล้นธรรมชาติแข้งขาดีบ่มีตำหนิอืมเดี๋ยวเด้อ นี่หัวโล้นธรรมชาติสีแดงๆให้รูปได้ค้ำได้ด้วยเนี่ย อืมเชื่องดี สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบขึ้นครับ
ร้อยสี่สิบแข้งขาบ่มีตำหนิ
ครับรับประกันตำหนิ
รำตัวดี รำตัวดีเลยอืมสวยๆในราคาเท่าไหร่ละบาทเนี่ย
สี่สิบสามครับ
สี่หมื่นสามเนาะ สี่หมื่นสามแม่สาวเพิ่นจักปีครับ
ได้สองปีกว่าครับ
อืมประมาณสองปีกว่าอืมประมาณสองปีกว่าแข้งขาดีบ่มีตำหนิเบอร์เรื่องได้เนาะ อืมสี่หมื่นสาม สามหรือสองก็
สี่สิบสาม
สี่สิบสามเนาะ
สี่หมื่นสามพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อน สี่สิบสามอืม เอาเบอร์เบอร์โทรครับ
เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองหกศูนย์
สองหนึ่งศูนย์
สองสองหกศูนย์
เอาไหมศูนย์เก้าศูนย์
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
สามแปดสองเจ็ด
สามแปดสองเจ็ด อืม สี่หมื่นสาม ต่อรองได้อืมเอาโทรมาเลยห้อยมืดตัวเดียวมื่อนี่
ครับผมมาตัวเดียว
อืมห้อยมืดจากเพื่อนน้ำมนต์เนาะ
ครับผม
ของเฮามีหยังบ่ มีบ่ กัดดำตัวฟูบ่ อืมเท่าไหร่ล่ะครับนี่ เศร้าแปดอืมกัดดำกัดดำตัวผู้นะครับเด้อ ตัวผู้นะครับเด้อเศร้าแปดสองหมื่นแปดเอาแบ่งกัดแบ่งกัด แองกัดดำๆนี่แหละตัวผู้นะครับเอา สูงประมาณจักร้อย สามสิบได้อยู่ครับเอาประมาณร้อยสามสิบเด้อ ประมาณร้อยสามสิบแบ่งกัดดำสองหมื่นแปดเนาะ อืมเอาตัวเดียวนี่บ่ครับบ่ ออกตัวเดียวนี่บ่ ตัวได้อีก โอ้นี่ไงนี่บ่ อืม ตัวผู้คือกันเท่าไหร่ล่ะครับนี่ สามหมื่นห้าเนาะ โอ้ใหญ่ดีเลยเด้อตัวผู้นะครับเด้อสูงประมาณร้อยเท่าไหร่ เสีย บ่อันสูงไหม ร้อยสี่สิบเนาะอืมเอาซาโลเล่ผู้นะครับตัวผู้ เอาสามหมื่นห้าได้แข้งขาไว้ตรงนี้ดอกเอาสูง ใหญ่ดีเมื่อไหร่บอกครับบัดนี้ มีอีกบ่ มีอีกบ่ เมื่อไหร่บ่เอา เอาเบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง สี่สี่หนึ่งเจ็ด เสียเสียลัง ร้อยออกกล้องซะบ่ ออกออกว่าไรย่านกล้องขนาดบ่ ลูกน้องไปไหนมาเนี่ย เอาขอบคุณหลายๆเด้อ พ่อใหญ่ยุทธไปใส่ ใส่พ่อใหญ่ยุทธไปทางไหนมื้อนี่ใส่ของเฮา ของเฮาอยู่ใส่ ใส่ อ๋อน้อยๆนี่บ่ ตัวเดียวนี่บ่
สอง
อืมเอาตัวนี้เท่าใดน้อยๆนี่
ผมนี่สิบห้า
สิบห้าตัวเมียเนาะ ตัวเมียเนาะอืมประมาณจักสี่เดือนห้าเดือนบ่หรือเท่าใด สิบห้าบ่ ตัวเมียนะครับเอาสิบห้าเด้อนี่เด้อเอาสูงประมาณจักร้อยสิบห้านี่แหละเนาะอืมแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะหนึ่งหมื่นห้าพันอืมเพศเมียนะครับเด้อตัวเมียเอา ไปอีกครับบัดนี้นี่บ่
แม่นี่ครับ
อืมแม่นี่เท่าใดแล้วครับแม่นี่
แม่นี่ท้องเศร้าเอ็ด
สาวเอ็ดเนาะแม่สาวคือกันเนาะ
สาว
สาวเอ็ดอันนี้ร้อยสาวขึ้นอยู่บ่
ร้อยเศร้าขึ้นนะครับ
อืมร้อยสาวขึ้นเด้อเป็นเป็น
ขาบ่มีหยังครับ
อืมขาดีเนาะ ไม่มีอย่างเลยเนี่ยเอาสวยๆเลยอ้าวชุบนี่นิ่งดีเด้อ เอาแบ่งแบ่งกัดตัวนี้ อ่านี่ครับอืม เขาขาเงาวดีเนาะ สองหมื่น
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพัน
ครับ
อืมสองหมื่นเอ็ดเด้อครับเด้อเอา นี่นี่นี่ครับอืมโอ้ผมติดทั้งพี่ เดี๋ยวนะครับเด้อ เอาสองหมื่นเอ็ดเด้อครับแม่นี่เด้อเอา แม่สาวประมาณจักปีแล้วไปนี่
ปีนี่แหละครับ
อืมประมาณส้นปีเนาะสองหมื่นเอ็ดเด้อครับแม่นี่เด้อตัวใดครับบัดนี้ ตัวใดอีกครับ
ได้แล้ว
ไปไปใส่ตัวนี้แม่นบ่
อันนี้ของเพิ่นครับ
ใส่ตัวใดอีก
จังว่าพ่อมันผูกใจมันไง
เอาเพิ่นจูงไปแล้วบ่
ครับเอาตามนี้แหละครับอยู่ทางหมดละ
อืมเอา เอาเบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองแปด
สามสองแปด
หกห้าสองเจ็ด
หกห้าสองเจ็ด
ครับ
พ่อใหญ่เสิร์ชเนาะ
ครับ
พ่อใหญ่เสิร์ช อืมเอาขอบคุณหลายเด้อ
ครับ
ครับ พ่อใหญ่ยุทธ พ่อใหญ่ยุทธไปใส่เราพ่อใหญ่ยุทธ อ๋อนั่นป่ะ ห้อยนัดนี่บ่ ห้อยนัดโอ้สวัสดีครับอืมห้อยนัด นี่เท่าไดแล้วครับห้อยนัด แม่
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันแม่สาวยืนนิ่งๆเลยหัวโล้น
ลูกสติงเล็กครับ
อืมหัวโล้นเลย
ขอรุ่นธรรมศาสตร์ครับ
อืมโล้นธรรมชาติเลย
พ่อพ่อ
เชื่องเชื่อง จับจังได้ก็ได้อืมเชื่อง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 นี่ลูก
มี เอามาเปลี่ยนแล้ว
นี่หัวโล้นธรรมชาติเด้อเอาโค้งสร้างดีช่วงไม่มีตำหนิ
ประกันตำหนิครับผม ประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างแข้งขาดีถกถอนบ่ได้สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าบวกทั้งใต้ดีบือเรื่องได้เนาะ ไม่มีตำหนิเด้อแม่สาวพ้นจักปีครับประมาณ
ประมาณ ปี เดือนนี้ครับ
ประมาณปีครึ่งเนาะ ปีหกเดือนปีครึ่งเอาสวยๆเลยสมบูรณ์แต่ว่ามีด่างจังน้อยเนาะ
มีด่างนิดนึงครับ
มีด่างนิดนึงเอา
หลักสองครับต่อรองได้
อืมต่อรองได้เนาะเอาไม่ยังเราทางปี
นะครับคมหนึ่ง
อืมเอา อันนี้ในราคาเท่าไหร่ก็
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันนะครับเด้อนี่เอา ว่ามีตำหนิเด้อ
ตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิทุกอย่าง เอาบาดนีโคมนี่บาดนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแม่ลูก
ราคาเบาๆตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียเนาะ ลูกที่เท่าไรเพิ่นแล้ว
ลูกที่สองที่สามครับลูกที่สาม
อืมบาทที่สามเนาะ เอาลูกที่สามด้วยลูกตัวเมียเอาเปิดเท่าไหร่แล้วครับบาทนี่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเนาะ
ราคา
สามหมื่นเก้าแม่ลูกลูกตัวที่สามตัวเมียนะครับเด้อ แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสามสิบกว่าครับ
อืมร้อยสามสิบบวกแข้งขาทั้งลูกทั้งแม่ดีๆหมด
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างให้ห้อยนัดประกันตำหนิทุกอย่างให้เด้อครับเด้อ อืมบ่มีตำหนิดอกอืมเอาเป็นตะเลี่ยงครับเป็นตะเลี่ยงเชื่องเชื่อง เชื่องเชื่องแล้วก็ให้ลูกดี
ครับต่อรองได้
อืมต่อรองได้อีกเป็นตะเลี่ยงเนาะ
จะเรียง
อืม แม่นั้นสองหมื่นเก้าแม่นี้สามหมื่น
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเนาะหมดแล้วไปครับบัด เอาเบอร์โทรครับ ศูนย์หกสี่
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสองสี่ห้อยนัด อำเภอนามนกาฬสินธุ์เอาโทรมาเลย ถูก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  นะ
นั่นละพ่อนั่นละ
นี่บ่
แม่นพ่อ
แม่นเลยใกล้ๆเฮานี่
ครับผมใกล้ๆเอาใกล้ๆ
อืมเชื่องเชื่องตัวนี้แม่นบ่นี่
ตัวนั้นพ่อแม่นพ่อ
อืมบ่แม่นเด้อเด้อเด้อสีไทยเอานี่ตัวไหนล่ะครับนี่
ตัวนี้อยากได้สาวสี่เจ็ดร้อย
เศร้าสี่เจ็ดร้อยอืมเบอร์เรื่องสวยแข้งขาวิตรงนี้ เศร้าสี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบ่
เจ็ดร้อยครับ
อืมเอา <laughs> บ่ใครคิดมาได้นะเศร้าสี่เจ็ด
สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
โอ้สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูงกับประมาณร้อย ยี่สิบห้าบวกอยู่
อืมร้อยยี่สิบห้าบวกเนาะบ่
สามสิบ
บ่มีตำหนิเนาะสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยอืมฟังบ่ผิดนะครับ เอาตัวไหนอีกวะนี่
ตัวนี้พ่อ
เอาตัวนี้บ่
ครับ
เท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ตัวนี้อยากได้ สองหมื่นสองพันห้า
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบ่มันเจ็ดเนาะ
ผมมันเจ็บ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ
เดี๋ยวผมสิหลง
อืมสองหมื่นสองพันห้าร้อย
ห้าร้อย
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก
ร้อยยี่สิบห้าสีแดงเลยแม่นี่
เข้ม
อ่างท้องดี
ครับผม
บือลึงได้
ได้ครับ
เล็บขาดีถกถอนบ่ได้
ดีทุกอย่าง ครับผม
อืมอายุประมาณ
กะสีส้นปีเนี่ย
ส้นปีเนาะ สองหมื่นสองห้าร้อย
ครับผม
อืมเอา <laughs> ตัวได้ครับบัดนี้
<laughs> ตอนนั้นห่างกัน
เอาตัวอยู่ข้างกันนี่
เปิดราคาซ้ำกันแล้วพ่อ
อืมสองหมื่นสองพันห้าร้อย
แมนครับ
อืมสองหมื่นสองพันห้าร้อย
สาวเอ็ดพ่อสาวเอ็ดตัวนั้น
สองหมื่นสองพันห้าร้อยอืม
ตัวนั้นสาวเอ็ดครับ
เชื่องดีตัวนี่
ครับเชื่องดีครับเชื่องเชื่อง
อืมสวยสวยหน้าตาสวยแข้งขาเล็บดี
ครับ ครับผม
อืมอืมนับไปหน่อยนั่นละ <laughs> นี่ สูงเท่าไรล่ะครับแม่นี่
สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบคือกันนี่แหละครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวก ทั้งใต้ดี
ดีครับ
บือลึงได้แข้งขาว่ามีตัวนี้
ครับ
อืมนะครับเอา สองหมื่นสองพันห้าร้อยสองแม่นี่เนาะอืมเอา
แมนครับตัวละ
ตัวละตัวละ
ว่าเลยครับ
ใส่ครับบ่นี่
ได้แม่หนึ่ง
แดงแดงนี่บ่
แดงแดงครับแดงแดง
แดงแดงนี่เนาะ
ครับ
แดงแดงนี่ โอ้เฮ้ยได้ที่ท้ายได้เนาะนี่ถอยถอยไปกันได้ละ ถอยไปเออเท่าไรครับนี่สองหมื่น
สองหมื่นสามพันห้า
โอ้อันนี้สองหมื่นสามพันห้า
ครับผม
อืม สองหมื่นสามพันห้าร้อยแม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
สูงเท่าไรครับเนี่ย
ก็ประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
อืมประมาณร้อยสามสิบบวกเป็นแม่สาวสองหมื่นสามพันห้าร้อยแข้งขาบ่มีตำนี้
ครับ
อืมเอาอืมสีแดง เล็บดี
ครับ
หน้าตาก็ดี อืมเอา เอาราคาสองหมื่นสามพันห้าร้อยหมดแล้วไปครับบัดนี้ โอ้เหลือตัวเดียวเนาะ เอาแม่นี่สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อครับเด้อ เอา สุดทองโม
แม่นครับ
เท่าใดล่ะครับนี่
หนึ่งหมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นสามพัน
ห้าร้อย
อืมถูก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยถูกอืมสูงเท่าใดครับ
ก็ประมาณร้อยยี่สิบบวก
ร้อยยี่สิบบวกขาเพิ่นดีหมด
ดีมากครับ
ทกถอนบ่ได้
ครับ
ทกถอนบ่ได้ ถูกถูกเลยนี่เนาะ อ่าเบิ่งจังดีไทยทั้งทั้งโตได้เนาะนี่อ่าชุบ นี่ อ่านี่ครับอืมชุบเอาเบิ่งเลยนะครับเด้อสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เอาหมื่นห้า หมื่นห้า
หมื่นหมื่นสามพันห้าร้อย
โอ้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยลงเลยนี่ก็ได้ หมื่นสามพันห้าร้อยเนาะแม่นี่เนาะน้อยๆเนาะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อครับเด้อ ชึบหมดแล้วเนาะ
ครับ
หมดแล้วบ่
เมื่อละครับหาตัว
อืมหาตัวเนาะ
ย่อมย่อม
ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
ตัวนี้ของเพิ่นครับ
อืมของเพิ่นอ้าวเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
ครับผม
อืมเอา ไอโบ
ครับ
โอ้ใช่
โอชัยร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
ครับ
อืมเอาขอบคุณหลายครับ
ครับ
อืม ยี่สิบหก ของผู้ใดเนาะครับนี่ โอ้ ได้แล้วครับ ตัวใดแล้วครับตัวนี้
คู่นี้ยังไงซ่า
โอ้คู่ที่เศร้าหาตัวฟูทั้งเหมือนเนาะ
แม่นป่ะ
อืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวส้นกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคู่ที่เศร้าหาเนาะ
แม่นป่ะ
สิบสองกว่า
สิบสองกว่า
อืมสิบสองห้าร้อย
ครับ
อืมเอาตาแยกเนาะ
เกี่ยวเขาดอไว้เนี่ย
อืมเป็นตัวผู้นะครับเด้อเอา สูงประมาณจักเมตรเศร้านี่แหละเนาะ
แม่นครับต้องหา
อืมเอาแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะเอาคู่นี้นะครับเด้อ เอาตัวผู้ทั้งหมดสองหมื่นห้า
แม่น
อืมแต่สองหานี่คือตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ
แม่นครับ
อืมเอาตัวผู้นะครับเอาพี่น้อยได้เด้อชึบตัวใดครับ
รอรอเนี่ย
อืม อันนี้ก็ตัวผู้เนาะสีแดงๆนี่เนาะเท่าไหร่ละครับนี่
ตัวนี้เมื่อหา
หมื่นห้าเนาะตัวนี้เนาะหมื่นห้าเด้อสูงประมาณร้อยสามสิบบ่ หมื่นห้าได้ครับเด้อเอาประมาณร้อยสามสิบสีแดงเอาตัวผู้นะครับเด้อ บ่มีตำหนิหยังเนาะ บ่มีตำหนิหยังเด้อหมื่นห้าเนาะ ตัวนี้หมื่นห้านะครับเด้อ หมดแล้วเนาะ
เบิดแล้วพ่อ
อืมเบอร์โทรเลยครับบัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
สี่เจ็ดเก้าศูนย์
สี่เจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
ห้อยวุฒิ
ครับผม
อืมห้อยวุฒิจากอำเภอเสลภูมินะครับ อ่ะ พูนพูนหรือโพนทอง
โพนทองครับโพนทอง
เอาโพนทองเนาะจากโพนทองเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับพ่อ
เอาลุกลุกลุก เอาลุกลุกไปไปห้อยวัดใหญ่มองบ่
ง่ายตำแหน่ง
ใหญ่ตำแหน่ง
ห้ามองมันละ
หามองหมานเท่าไรแล้วครับนี่
มันอย่าไป
เศร้าหก เศร้าหกได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่ครับแม่ลูกเดียว แม่ลูกเดียวนะครับเด้อสองหมื่นหกขาดีบ่มีตำหนิสูงประมาณจักร้อย ร้อยสี่สิบบ่ ร้อยสี่สิบบ่นะครับเอานิ่งๆดีเอา แม่ลูกเดียวนะครับแยกไปแล้วเอาแข้งขาไว้ตรงนี้ <laughs> เชี่ยงดีเนาะเอาเป็นตะเลี่ยงนะครับเด้อเอาเป็นตะเลี่ยงเด้อ นี่นะครับอืม ชึบแข้งขาดีเอาแต่บือลึกได้เด้อเอาบ่มีตำหนิดอกแม่ลูกเดียวเป็นตะเลี่ยงครับ อืมในราคา สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพันเดี๋ยวผมเบิ่งทางแดดก่อน <laughs> เบิ่งได้หอยวุดสองหมื่นหกพันตัวเดียวนะครับเนาะ เบอร์โทรครับบัดนี้ อะ
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสองสาม
แปดสองสาม สามศูนย์แปดสี่เบอร์นี้นะครับสองหมื่นหกเอาแม่ลูกเดียวเป็นตัวเลี้ยงห้อยหยังนะครับนี่ห้อย
ห้อยดม
โอ้ห้อยสะดมจากอำเภอสมเด็จนะครับเด้อสมเด็จกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับเด้อขอจบที่นี่ไว้ตรงนี้สักก่อนนะครับ เอาต่อไปก็เป็นคลิปที่สองเอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ